คุณแม่ต้องการมีความตั้งใจอยากจะพับขาใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นลองนะคะ ลองจับปลายขา คุณแม่ลองจับปลายขาก่อนค่ะ คนเดียวก่อนทีละคนจับปลายขาดึงไปข้างหลัง ดึงไปข้างหลังและพับขึ้นมา พับตลบขึ้นมา3 นิ้ว ไม่พับ ข้างหลังตลบมา3 นิ้วทำให้มันดูเป็นแบบว่ากางเกงมันไม่ลูสมากแล้วพับขึ้นไป คุณแม่ขาไม่ค่ะพับค่ะ
โอ้
พับไปข้างหลัง3 นิ้วคุณแม่
คุณออนภาพับขาให้เลย
พับ
โอ้
อ่ะ คุณตือก้มลงให้โอ ประวัติศาสตร์โลกถ่ายไว้เร็ว
เป็นเกียรติมากเลยนะครับ มีแม่แม่ทั้งสองเนี่ยนะฮะ
ดูสิมีแต่คนรักแบดบอยคนนี้น่ะ
ดีขึ้นไหมคะพับขา
พับให้มันสองข้าง
คือตอนนี้นะคะ วิธีการที่คุณใส่อย่างนี้แล้วเนี่ย วิธีการพับขาเดี๋ยวจะพับให้อีกนิดนึง คือกรณีถ้าคุณจะใส่กางเกงที่มัน oversize แล้วคุณตั้งใจต้องการจะพับขาให้ลอยขึ้นจริงๆเนี่ยถือว่าผิดไหมไม่ผิดนะคะแต่คุณต้อง
เอาฟังกูรูฟังกูรู
พับเข้ามาอย่างนี้ค่ะคุณ โอเคขึ้นไหมคะ เขาก็ถือว่ายังเป็นโจทย์ของคุณอยู่แล้วทุกอย่างดูดีนะคะเพราะว่าการที่คุณพับขาแบบนี้มันจะทำให้กางเกง oversize เนี่ยมันทำให้ proportion ของขาของตัวทุกอย่างมันดูสัดส่วนดีกัน
มันดูสัดส่วน เข้าเหมาะสมมากขึ้น
ใครเห็นด้วยตบมือเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
นี่คือเหตุผลที่เขาอยู่ในวงการมายาวนานดารานางเอกจะเปลี่ยนหน้าขนาดไหนแต่ว่าพี่ตือกับพี่มาร์คยังอยู่คงกระพันอยู่เลย ดูจะมีการพัดสะบัดอีกสักงานนะคะและนี่แหละค่ะทีมของคุณบีมนะคะขอบคุณมากค่ะเชิญเลยค่ะ อย่าเพิ่งนะคะคุณวุ้นเส้นค่ะ สาวๆนั่งแป๊บนึงก่อนเป็น request พิเศษนิดนึงเขาบอกขอทีมคุณภูมิก่อน ไม่รู้ทำไมเหมือนกันแต่ก็ต้องเป็นทีมคุณภูมิก่อน โอ้จะตกเครื่องบิน จะกลับเชียงใหม่ขอประทานโทษนะคะท่านคณะกรรมการ present ก่อนเลย
ครับผมก็เสื้อผ้าแนวนี้นะครับ มันก็เป็นเสื้อผ้า ไฮโซเหมาะกับคนอย่างผมนะครับ จิบไวน์บนเรือยอชต์ นะฮะก็จะเป็นแนวแบบว่า summer แล้วก็เป็นทะเลทะเล แล้วคนอย่างผมงานเยอะนะครับ บางทีขี้ร้อนด้วย เราก็มีเสื้อหลายตัวนะครับ เสร็จงานหนึ่งปุ๊บก็ถอดตัวหนึ่งออกมานะครับ
ใส่ชุดนี้ขึ้นเรือยอชต์
ใช่
เจ็บเรือยอชต์นะป่ะ
จอดเรืออุ้ย อีกแล้วพี่เก๋ดูซินะครับ ก็จะเป็นเสื้อลำลองนะครับ สบายๆ เข็มขัด Esprit ก็เป็นเข็มขัดหนังแท้ด้วยนะครับ คุณภาพเกรด A นะฮะ เสื้อผ้า สีเรียบๆ plain ๆนี้ใส่ได้ mix and match กับอะไรก็ได้ครับเข้ากันหมดครับ
ทำไมต้องใส่หลายตัวเพราะอะไรคะ
พอเขาให้โจทย์มาอย่างนี้ครับ จะถามผมทำไมครับเนี่ย ก็จริงๆแล้ว อย่างที่บอกครับแฟชั่นฮะแฟชั่น
โอเค และนี่เรียกว่าสไตล์อะไรคะ
Summer Breeze ก็ได้ครับ Summer Breeze
Summer Breeze นั่นเอง และ definition นะคำจำกัดความของ Esprit คือ
ก็ถ้าเกิด แบรนด์ Esprit นะคะ คือว่าทางพวกเราเนี่ยค่ะก็คือใช้มาตลอดตั้งแต่เมื่อก่อนตอนเด็กๆแล้วค่ะ ก็ถือว่าเป็นตั้งแต่เป็นเพื่อนที่รู้ใจเรามาโดยตลอด คือเป็นทั้งอดีต เป็นปัจจุบัน แล้วก็จะเป็นอนาคต และเป็นตลอดไปเพราะเราคือ forever team ค่ะ
นี่ จองตั๋วเครื่องบินอะไรมาคะ นั่งเครื่องบินอะไรมา
มาหลายมากเลยค่ะรอบที่แล้วก็
อัปเกรดเป็น Business Class ทันทีเลยนะคะ Esprit ค่ะ เพราะเป็น follower เลยอ่ะจับคำถามดีกว่าได้คณะกรรมการเป็นใคร
นั่งรถไฟกลับครับ ขอไม่เลือกขอให้พี่ม้าเลยได้ไหมเนี่ย
เอาเลยบ้างไม่เลือกเอาพี่มาเลยบ้าง
ได้ไหม พี่ม้าครับพี่ม้า อยากได้ความรู้จริงๆไงเรื่องแฟชั่น
อันนี้ดูโดยรวมแล้วรู้สึกว่าจะเอารอดทีเดียว
นี่ตบมือหน่อย Summer Breeze นะคะ import
ใช่เพราะว่า
จากเชียงใหม่
อันที่จริงแล้วโจทย์ที่เขามีเอาไว้ให้ทั้งหมดเนี่ยนั่นก็คือเสื้อยืดเสื้อโปโลแล้วก็เสื้อเชิ้ตมันมาด้วยกันทั้งหมด3อย่างโดยที่ต่างรูปต่างแบบต่างรอยกันอย่างเงี้ยนะฮะแต่ว่าไอ้สิ่งที่มันไปด้วยกันได้แล้วเหมือนกันนั่นก็คือลายเส้นที่เป็นลายขวางแล้วก็เป็นโทนสีที่เป็นขาวดำก็ไม่เลวเลยทีเดียวอันที่จริงแล้วถ้าสมมุติว่าจะแต่งตัวให้กับภูมิแล้วมันมีเสื้ออีกตัวหนึ่งซึ่งจำเป็นจะต้องเป็นเชิ้ตอย่างนั้นน่ะภูมิลองไม่เอามาใส่แต่เอามาลองถือดู พอแล้วถือเฉยๆลูกไม่เอาไม่เอาเราไม่ใช่สุดเราอย่างโง่สิลูก
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เรากำลังทำดีแหละเรากำลังทำเป็นไปเขาเรียกว่าไปอะไรอย่างที่
เรือย้อนเรือย้อน
จิบไวน์อยู่จิบไวน์
หนูไม่ได้จะเดินเข้าไปในห้องบอลรูมดังนั้นเราไม่ได้พาดแขนอย่างนี้อันนี้เป็นเรื่องสำคัญมากเพราะคนไทยเนี่ยไม่สามารถจะรู้วิธีการใส่เสื้อผ้าเกินกว่า1ชิ้นจำไว้เลย
ครับ
อืม
ประเทศไทยเป็นประเทศที่ร้อนมากไม่เคยมี coat waistcoat มี cardigan มีเชิ้ตมี T-shirt มี long john ไม่เคยมี เราไม่เคยมีชีวิตประจำวันที่ต้องแต่งแบบนั้นดังนั้น
เราใส่มากชิ้นไม่ค่อยมี
เราจะไม่รู้จักวิธีการใส่มากชิ้นไม่เหมือนคนประเทศญี่ปุ่นโอเคไหมซึ่งเขารู้จักวิธีการ
เราใส่น้อยชิ้นเท่านั้น ค่ะ
match 3-4 ชิ้นอยู่ในหนึ่งอันซึ่งจะดูดีมากดังนั้นที่บอกว่าภูมิไม่จำเป็นต้องใส่นะฮะ เพราะว่าภูมิเป็นคนตัวใหญ่เป็นคนตัว
ล่ำล่ำ
อ้วนอย่างเงี้ยนึกออกไหม
ขอบคุณครับพี่มา
ง่ายๆพูดง่ายๆ
ขอบคุณครับ
คนล่ำคนล่ำคนล่ำ
กูโดนทั้งโง่ทั้งอ้วนแล้วเนี่ย จะมีอะไรไหมครับ
แล้วสาเหตุเนี่ยก็แค่ just ถือเพราะว่าเผอิญมันอยู่ในโจทย์ใช่ไหมคะก็ให้ถือเอาไม่มีปัญหาจะใส่กาง ได้ไม่ใส่ก็ได้ถืออย่างเงี้ยหรือถือลากไปกับพื้นอะไรอย่างเงี้ยก็โอเคถือธรรมดาแค่เนี้ยเอาไว้อย่างเงี้ยพอมันเหมือนเป็น prop อะไรบางอย่างเท่านั้นเอง
เกิดขึ้นเลยเราแบบชอบสตรีของใส่บิกินี่มาเอาคุมไหล่เขางี้
ก็น่าจะพอ ก็ not bad
พี่มาร์ทรู้สึกไหมคะว่าเขาดูผอมลง
เขาดูผอมลงถูกต้อง
โอ้เขาดูดีนะเก๋บอกความภูมิไม่อ้วนจริงนะภูมิดูเอวเล็กมาก
สาเหตุเพราะว่าเขาเอาตัวเชิ้ตที่เป็นสีขาวออกซะไงพอเอาออกซะเนี่ยมันก็เลยไม่ทำให้ดูตัวกว้าง
ค่ะ มันดูลีนลงเขาดูเล็กมากเลยค่ะพี่มา
ใช่
อะไรครับ
ช่วงเอว
อ๋อช่วงเอวช่วงเอว
แล้วก็โอเคอันนี้โอเคสุดเลยนะเท่าที่ดูมาไม่ต้อง
เอาละค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
แก้ไขเลย
คุณเอมี่มีอะไรเพิ่มเติมเชิญค่ะ
หน้า Esprit Thailand ได้เลยค่ะคุณภูมิเนี่ย
นี
ตอน่ แรกเข้ามานี่พี่อยากจะถอดใส่แว่นดำตลอดกาลเห็นแล้วแบบแต่ละทีมเหนื่อยใจเห็นน้องภูมิเลยรู้เลยว่าเนี่ยแหละลูกค้า Esprit ตัวจริงไม่ว่าจะเป็น ฮีโร่ครีมทั้งหลายที่ใส่ Esprit มาตลอดค่ะ
Esprit Forever ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะที่ทำให้พี่มีงานต่อไป
ขอบคุณครับขอบคุณครับโอ้ขอบคุณนะครับ
ท่านผู้บริหารคงจะแบบว่ามีความสุขมากๆขอบคุณมากนะคะชีคุณภูมิขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เอาล่ะ